จังหวัดสมุทรปราการ บูรณาการความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรม Big Cleaning Day สมุทรปราการปลอดภัย รวมใจป้องกันและลดภัยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day สมุทรปราการปลอดภัย ร่วมใจป้องกันและลดภัยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีนายเจนเจตเจนนาวิน ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายภูธนะชมพูมิ่ง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ นายประพินวิทย์ละอองแก้ว หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ นายชายชาญเตโชธินกร ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ปล่อยขบวนหน่วยงาน เครื่องมืออุปกรณ์เพื่อไปดำเนินกิจกรรม ลดปริมาณฝุ่นละอองในพื้นที่ และร่วมกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ และบริเวณถนนโดยรอบ เนื่องจากสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ซึ่งตรวจพบสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสุขภาพอนามัยของประชาชน จังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการในการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยในทุกภาคส่วนร่วมปฏิบัติตามมาตรการดังนี้ ให้ตำรวจภูธรจังหวัดร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดดำเนินการใช้มาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดในการตรวจสอบตรวจจับห้ามใช้รถควันดำที่มีค่าเกินที่กฎหมายกำหนด รวมถึงการจัดจราจรให้คล่องตัว ให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการตรวจสอบสภาพเรือ ให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการลดฝุ่นละอองบริเวณพื้นที่ก่อสร้างเขตถนน โดยการจัดจ้างทำความสะอาดและฉีดพ่นละอองน้ำให้อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและประชาสัมพันธ์จังหวัดประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจการปฏิบัติตนการดูแลรักษาสุขภาพ ให้อำเภอประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควบคุมการเผาที่ส่งผลให้เกิดควันในที่โล่งและให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดออกตรวจโรงงานอุตสาหกรรมที่อาจก่อให้เกิดมลพิษในอากาศ ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.